สบายดี สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ของสาวหล้าน้อยเบิดทุกคน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะ สาวหล้าน้อยก็พา FC ทุกคนนะเดินทางมาหาสาวน้ำฝนกับสาวแม็กกี้ทุกคนเลย ซึ่งสาวหล้าน้อยก็เคยมาหาแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเทื่อที่สองเนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าน้อยผ่านมาเห็นเพิ่นทั้งสองนั่งดิ้นอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ โดยสาวหล้าน้อยก็เลยแวะเข้ามาโอ้มาลมถามไถ่เพิ่นสักเล็กสักน้อยเนาะทุกคน พอให้ FC ได้หายคิดฮอดคิดถึงเนาะ โดยเฮาก็สิเข้าไปโอ้ไปลมเข้าไปดิ้นนำเพิ่นหั้นแหละทุกคนเลย โดยก่อนอื่นก็ขอฝาก FC ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อ เพื่อว่าให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดยคันว่ามีโฆษณาก็อย่าลืมเบิ่งให้สาวหล้าน้อยเด้อทุกคน เพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณาเนาะ โดยคันว่าสาวหล้าน้อยเว้าผิดพลาดประการใดก็สาวหล้าน้อยก็กราบຂໍໂທດນຳ FC ได้ๆเนาะ คันว่า FC มีสิ่งใดที่ว่าติสาวหล้าน้อยก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ สาวหล้าน้อยก็ยินดีที่ว่าสิปรับปรุงขึ้นให้ดีขึ้นกว่าเก่าทุกคนเลย โดยก็โอเคเนาะ มื้อนี้สาวหล้าน้อยก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าทุกคนเลย ก็สิเข้าไปหาทางสาวน้ำฝนกับสาวแม็กกี้เพิ่นเลยทุกคนเลย
ด
สบายดีี ป๊าดตะทุกคน
สาวโสดทั้งสองบ่นี่นะ
โดย
เออ
งามคู่เนาะ
สวัสดีน้องล่ะ เจอกันเป็นครั้งที่สอง
โดย
น้องน้ำฝนกับสาวเมกกี้
โดย
เดี๋ยวสิถามนี่นะเจ้านี่
ทีมงานทำมาหลินนำมานี่
เป็นหยังกัน
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันบ่
เป็นพี่น้องกัน
โดย
น่าหักคือกันพี่น้อง
พอจะงามคือกันเนาะ
โดย
มื้อนี้ทีมงานมาหลินน้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีทางไปเนาะ
โดย
แม่น
มาเฮ็ดแล้วก็เลยแวะลิ้นนำเนาะ
แม่น
โดย
น้องน้ำฝน
หึ
กินข้าวยังมื้อนี้
กินข้าวเปียก
กินข้าวเปียกอ้าวบาดโทนี้ได้เช้าเมื่อกี้เด้
กินคือกันนั่นแหละ
กินคือกัน
แสดงว่าไปนำกันนี่
โหงามเนาะ
โดย
เป็นพี่น้องนี่พี่น้องแท้ๆเลยบ่
แม่น โดย
สองไอ้น้องบ่รู้ว่าลูกเอ้ยลูกน้อง
ลูกอ้าย
ลูกเป็นลูกน้องเกิน
นั่นแหละ
ลูกง่ายเด้มื้อนี้
อืม
ไผเป็นเอื้อยเป็นน้องมันน่ะ
โดย
ข้อยและเป็นเอื้อย
เป็นเอื้อย
โอ้เจ้าเป็นเอื้อยทางสาวมิกกี้เป็นน้องเจ้า
แม่น แม่น
โดย
นั่นก็คือสาวฝนเนาะFC น่าจะเคยเห็นแล้วเนาะเพราะเราก็ได้เคยมาถ่ายคลิปแล้วทุกคนเลยวันนี้ก็มาลิ้น
แม่น มาลิ้นนำสาวเมื่อกี้ก็สิเคยเห็นแหละ
น้ำเพิ่นทั้งสองคน
แต่สาวคนนี่เห็นก่อนแต่เอาแต่เก่าน่ะร้านไปใช้นี่สาวเมื่อกี้นี่
ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก สาวเป็นคนที่มาหลินเฮือนเพิ่นประจำบ่
ก็เลาบ่มาก็บ่ได้มา
เออโดนเทื่อ
แม่น
ถ้าเรามาก็มาดินน้ำ
แม่นเลามาก็มาเล่นนำ
เรามานี่มีบ่อนพาเพิ่นไปเที่ยวอยู่บ่
ยังบ่รู้แหละ
ยังบ่ฮู้นะแต่เก่าเด้แต่เก่าพากันไปเที่ยวแต่เก่า
อยู่เรือนนะสิไปไสบ่ได้ไปไส
เป็นสาวโสดที่บ่ค่อยมักเที่ยวเนาะสาวเมกี้เพิ่นก็ได้
แม่น
เก็บโตเนาะ
มันบ่ท่องเที่ยวอยู่แถวเซโนเราบ่ค่อยมีบ่
บ่ให้หนุ่มๆได้เห็น <chuckles>
ก็มีอยู่ก็บ่ได้สู่ไป
มีหั้นบ่รู้
แบบ นะ
น้ำบ่ได้บ่เคยไปนี่บ่ฮู้
อืม
น้ำตกตาดบ่ไปเที่ยวเพียง มีจะบ่เซโน
บ่มี
ไปเที่ยวไปได้จ้ะ
แถวปากเสพู้นแหละ
เฉพาะแล้วจังโสดเนาะบ่มักไปเที่ยวเลยบ่เจอเนื้อคู่เออ
เออ
แม่นได้นี่
สาวแม็กกี้มาบ้านเนี่ยมาจากมื้อจะได้กลับ
มื้ออื่นก็เมือแล้ว
มื้อกลับแล้ว
โดย
มาเด็กมื้อเดียวสิบ่
โดย มามื้อเดียวว่าซี้นะ มาเยี่ยมแล้วก็เมือเฮ็ดเวียกคือเก่า
จักโมงออกมาแต่บ่อนเฮ็ดเวียกนะ
8 โมง
8 โมงฮอดพี่จักโมงบัดนี้
11
บักม่วงบ้านสาวแม็กกี้ยังบ่เป็นเนาะเออ ตอนมาเป็นนี่คือสิคักเนาะทีหลัง
พี่น้องแนวหาแนวกินได้จ้อย
เฮ็ดม่วงๆน้ำปลาหวานกินเนาะ
เดี๋ยวมาลิ้นมันต้องหยุด
เออเนาะ
จำใจไว้นะครับ
แม่นนะ
รอบหน้าเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกรอบหน้า
ซอยโฮบกโบซื้อนำเนาะ
บัดปีใหม่ได้กลับมาบ่ปีใหม่ลาว
อืม
ปีใหม่ก็เบิ่งลาเวียกได้ก็มาได้โดย <chuckles>
ได้แล้วต้องได้แหละว่าเด้อ มาลิ้นมายังอยู่บ้านปีที่ผ่านมาเด้
ก็แบบว่า ปีที่มาผ่านมาก็แบบมาได้แบบลูก แบบว่าร้านก็เปิดตลอด แต่ว่าเปลี่ยนกันกับหมู่จั่งซี้นะ
อื
บ่
โดย
ม
เพราะว่าปีใหม่
อืม
เพราะว่าช่วงปีใหม่เขาจะได้รายได้หลายกว่าซี้นะ
มันก็มีหลายมื้อเนาะ อืม
สาวน้ำฝนได้จ้ะ
หือ
ไปลิ้นสิได้ปีใหม่ที่ผ่านมา
สิหนึ่งเลาะแถวบ้านนี่แหละ
หล่อๆแถวบ้านเนี่ย
แม่นมันบ่มีบ่อนไปเดะ
โดดน้องแทนต่อ <laughs> งมปลาปีนี้ชวนหน่อยเด้อ
แม่น โดดหนอง
โดดน้อง
ดูดน้องเนาะ
<laughs> สิไปจับปลาขอช่วยจับปลาเค็งช่วย
เออบัดแรกก็สิไปซอยพี่น้องคือกันซอยจับปลาเอ
ปลาปิ้งเหรอ
อ
ไปช้าจำเจ้าอยู่ไปนักหากินดอก
โอ้ย
<laughs>
ไปนำกันเบิดหมู่นี่แหละเนาะเออ
โดย
อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเงียบเพียงแต่สองสาว
เออ เยี่ยมแหล้ว เขาไปไร่ไปนา
บ่
โดย
เจ้าบ่ได้ไปบ่จ้ะ
ไปก็ท่าเขามาหั้นแหละ
เปลี่ยนกะกันบ่ไปนา
ก็บ่ได้เปลี่ยนกะ
<laughs> มีเอา
เขาย่างไปเราสิย่างไปนำหลังเขาบ่
เออเอาไปเฮ็ดไปทางนายามนี่พี่ก็ยามแล้งพี่น้องไปนา
อา เขาก็แบบว่าอยู่ไร่อยู่นาเราไปเบิ่งไปเยี่ยมนาแหน่
ปลูกแตงโมบ่
เผาเป็ดเผาไก่
อือ
บ่เป็นบ่ไก่ เดี๋ยวปลูกแตงโมแตงกวาบ่แม่นเนาะ
แบบรั้วนาซี้นะ
ลายบ่เป็ดไก่อยู่นา
หลายเนาะ
ก็หลายอยู่
พอขายทิ้งงั้นกินได้อยู่บ่
<laughs> เออ
บ่เป็ดไก่ลายอยากเข้าได้บัดนี้
ที่เจ้ากินหลายเพิ่นก็เอาไม่กุ้มเนาะ
อืม
เนาะบ่กินอิ่มเนาะน้องพล
อืม
ไปจะไปกินหลายกินจนอิ่ม
กินจนอิ่มเลย
อืม
กินจนอิ่มแล้วเนาะบ่ได้กินหลายกินจนอิ่ม
นี่พอแล้วไก่ตัวน้อยๆนึงเนาะ
กินจนอิ่มข้าใหม่กินอิ่มแล้วก็เอาไว้เนาะ ห่อหมดห่อกลับบ้านนี่เราที่เราห่อกลับบ้านนำ
ไปปีใหม่มึงมีทางไปพู้นพี่น้องสิชวนไปลงหนองพี่น้องพู้น
อืม
อืม
ไปกับบ่าวแหล่ก็ได้บ่ยากเนาะ
จำสิกินนะ จำปานะให้เลือกโต
โดย
ทางใด
กินโลด
ชวนไปลงหนองอย่าลืมเอาแหเพิ่นไปนำเด้อเจ้าได้ลง
กุ้งก็มี ຂໍແຕ່ວ່າໄປໃກ້ໆນ້ອງຫັ້ນ ຜູ້ແຕ່ລະຄົນນັ້ນເກັບໂທລະສັບໄວ້ກ່ອນເນາະ ຢ່າງດຽວ
ຈັກຊິລົງຍາມໃດເນາະ
ຢ້ານມັນຊິເຊີໄພກັນຕົວະເລີຍ. ແທ້ ປ້າ ນ້ອງນ້ຳຝົນ ຄືຜູ້ຂາວທັງສອງເນີ້ຍ ໃຊ້ໄປຫຍັງມາ ຄຣີມ ວິຕາມິນຫຍັງບໍ່ທີ່ສີດ ຄືວ່າຂາວແທ້ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ສີດຫຍັງ.
ບໍ່ໄດ້ສີດ.
ດຳກຳມະພັນ.
ດຳກຳມະພັນ.
ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ດຳເນາະ.
ຢ່າຫາຕົວ FC
ເປັນກຳມະພັນເນາະ.
ກຳມະພັນເນາະ.
ຄືແຕ່ລະຄົນໃນເຮືອນນີ້ ຜິວລັກສະນະນີ້ໝົດ.
ແມ່ນ.
ເນາະ.
ທີ່ນ້ອງຄືຊິອອນຊອນແຮງເນາະ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງຂາວນະ ຖອນຫາຍໃຈເລີຍເຈົ້າຂອງນະ.
ບໍ່
ຢາກຂາວ.
ໂດຍ.
ເກີດມາຊາດໜຶ່ງກໍຢາກຂາວນຳເພິ່ນຢູ່. ໜ້າຈະມີທາງອອກຢູ່ມັ້ງ ບໍ່ນະນ້ຳຝົນ? ມີທາງອອກຢູ່ບໍ່? ຜິວແບບນີ້ຢາກປັບໃຫ້ມັນຂາວຂຶ້ນ. ສ່ຳຜິວອ້າຍນະ.
ໃສ່ເສື້ອແຂນຍາວດຸ.
ຮະ?
ໄອເດຍ
ເປັນຫຍັງຊັ້ນ
ເຈົ້າໃສ່ຕະຫຼອດ
ດີ ດີແຕ່ວ່າທີມງານ
ໃສ່ຕະຫຼອດ ໃສ່ໄດ້ ໃສ່ມາຢູ່ເລື້ອຍ ແຕ່ວ່າຕາກແດດ ໃສ່ຕາກແດດ ໂອເຄບໍ່? ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້ ໃສ່ຕາກແດດກໍຂາວ.
ບໍ່
ນ້ອງນ້ຳຝົນ ບ່າວແຫຼ້ຕອນນີ້ຂ້ອງຄາໃຈ ສົບນ້ອງນ້ຳຝົນຄືງາມ ແຕ່ໄປເຮັດມາບໍ່ໄດ້.
ລືມຖາມ.
ຖາມ.
ຖາມ ບໍ່ໄດ້ຖາມ ເຮັດກໍ ເຮັດແລ້ວຍັງສວຍ.
ສີດມາ.
ອໍ ຄົນຜູ້ງາມໃຫ້ໄປແຕ່ງເນາະ ໃຫ້ງາມເນາະຕິເນາະ.
ເພາະວ່າຈຶ່ງວ່າແປກຕາ ເຂົາບໍ່ໄດ້ສັງເກດໄດ້ບ່າວແຫຼ້.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮົາມາມື້ແລກບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ
ສັງເກດບ່າວແຫຼ້ຕັ້ງສັງເກດແຮງເລີຍ.
ຕອນແລກຕອນນັ້ນກໍເປັນແບບນີ້ຄືກັນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຫຍ້ຳສົບຕົວເອງ. ຕອນນັ້ນກໍເຈັບໄດ໋ ເພື່ອຊິເຊົາ.
ບໍ່ ບໍ່ແລ້ວນະ ເຈົ້າ
ຢ້ານວ່າໄປເອົາຫຍັງຕອດແດງມາຕອດຊະດອກ.
ທາງເພິ່ນກໍຈະສີດຄືກັນ ແຕ່ທອດແຕ່ວ່າກັດເອົາກ່ອນ.
ນ້ອງແມັກກີ້ມີແຂ້ວແງ່ເນາະ.
ງາມຄູ່ເນາະບັດນີ້.
ໄປເຮັດ ເຮັດຄືກັນບໍ່ນີ້ກັນ?
ໂດຍ.
ຮະ?
ໂດຍ ເຮັດ.
ເຮັດແບບໃດ?
ຄລີນິກແຫຼະ.
ອັນນີ້ເດ້ ແຂ້ວມາແງ່ນີ້ເດ້.
ເຮັດແຕ່ດົນແລ້ວລະ.
ຖາວອນບໍ່ນີ້ນະ?
ຖາວອນ.
ປາດ ງາມອີ່ຫຼີເນາະ.
ເບິດຫຼາຍບໍ່?
ມັນແບບມັນປະສົມປະສານກັນນະ.
50 ພັນ
ຄົນງາມຢູ່ແລ້ວ ໄປເສີມ
ໂອ້ ບໍ່ແລກກໍຢາກໄປເຮັດນີ້ແຄ່ບາງແງ່ເນາະ ຄັກງາມເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເອົາເຮັດເອົາເລີຍ ເອົາເຊີນກະເທີຍ.
ມາກັດສົບເຈົ້າຂອງໄດ້.
ເຮັດເປັນກະເທີຍແລ້ວບັດນີ້. ມື້ນີ້ຊິພາກັນໄປໃສບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ເຮືອນເລີຍມື້ນີ້?
ບໍ່ໄປໃສ.
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະ ມີຄົນອອກນາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເອົາພັກຜ່ອນ.
ມາບໍ່ທັນເດ້ນະ.
ເຈົ້າແມັກກີ້ ເມື່ອຜູ້ໃດໄປສົ່ງ ຜູ້ໃດໄປຮັບ?
ເມືອເອງໄປເອງ.
ໄປເອງ.
ໂດຍ ຈ້າງລົດ.
ຈ້າງໂດຍສານ.
ໂດຍ.
ມາສົ່ງຮອດໜ້າບ້ານເລີຍ.
ຍ່າງອອກລັດຢູ່ເນາະ.
ໜ້າປາກຊອຍ.
ໂດຍ.
ຄ່າລົດຄ່າຫຍັງຄືຊິແພງເນາະເມືອ.
ແພງຢູ່ ດຽວນີ້ແຮ່ງຂຶ້ນ ຂຶ້ນຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 1.
ขึ้นเรื่อยๆผมไม่ลงมันบ่
อัพทุกเดือนบ่ได้อันนี้
บ่
อัพเป็นปี
แต่ละปีจังซี้นะแบบว่าวิทย์เขาดาวเขาก็ขึ้นค่ารถจังซี้ขึ้นบ่หลาย10,000จาก70เป็น80
10,000ก็เงินเดือนเฮาขึ้น10,000ใครอยู่
เงินเดือนเฮาบ่ขึ้นอยู่หม้องเก่าเลย
อยู่หม้องเก่าเลยบ่
เลยเห็นมาเป็นปีแล้วยังคือเก่าอยู่
โดย
บ่เลี้ยงแบ้หลายอยู่บ้านเจ้า
อืม
โอ้ข้างหลัง
แบ่เจ้าเองบ่
โดย
มีแต่ยูทูบเบอร์เฮานี่บ่มาลิ้นนำเนาะหนุ่มก็มาลิ้นนำอยู่บ่
โอ้ก็ย้อนเขาว่างามเกินหั้นแหละเขาจะ
งามเกินก็มีบ่นี่สวยเลือกได้ค่ะ
บ่เลยเอาไปนั่งกลาง
อืม
FC มาหา
เนี่ยโอ้ยเจ้า FC บ่สิเข้าใจผิดนะบ่ได้
FC ลาว
โดย
โดย
ตัวงามบ่เนาะสำลูกแคนสองเอ้ยน้อง งามสำลูกแคนอายุใกล้เคียงกันบ่สองสาว
บ่เลย
เท่าไหร่สาวน้ำฝน
27
27
21
21
27 21 7
มาเสียงมันใกล้ๆกันเนาะเสียงเนาะ
แม่นคือเฮาสัมภาษณ์ตอนน่ะ
แต่ว่าหน้าตาบ่ได้ลื่นกันหลายซำเลขเด้
แม่น
เลย
เพราะว่าเสียงใกล้เคียงกัน7 1 7 7 1
7 7
แรกก็คิดว่าสาวน้ำฝนเนาะแรกๆเอาไปสัมภาษณ์เนาะคิดว่า21
แม่นแหละ
เอาไปสัมภาษณ์แรกๆนะ
คือว่ายังหนายังอ่อนเนาะ
แม่น
แม่นเลยตะกี้ว่า17บ่ได้ค่อยว่า
เห็นบ่
เกิน
บ่ฮู้ว่าสิ21เด้พี่น้อง
อันนี้คือว่าในรูปแบบในตาเห็นเนาะ
แม่นหน้าตา
ว่าซั่นซะ
ไปได้ตอนเรียนกับตอนไปเฮ็ดเวียกตอนเรียนกับตอนเฮ็ดเวียกตอนได้ม่วนกัน
ตอนนี้น้อยใหญ่
ตอนเรียนม่วน
ม่วนกว่า
ม่วนกว่าไม่ได้
เอาม่วน
มันแตกต่างกันได้ฮะ
ไปขายเครื่องไปหลินกับบ่ได้ม่วนบ่ได้เนาะเฮ็ดเวียก
<laughs>
ไปเรียนบ่ได้
คือตอนเฮ็ดเวียกนี่จริงจังขนาดนั้นบ่
แม่น
จะกลับคืนไปเล็กน้อยอีกคือสิว่าอีก
ตอนเป็นเด็กน้อยเขาอยากเป็นผู้ใหญ่
บ่
เป็นใหญ่แล้ว
ตอนเป็นผู้ใหญ่โอ้ว้าวุ่น
เออ
ใหญ่แล้วบ่อยากเป็นเด็กน้อยบ่
มาหุ่นเลยทีนี้
หน้าที่รับผิดชอบหลาย
แม่น
อันนี้แม่นเมื่อกี้แม่นทางเมื่อกี้นี่เป็นหลักบัดนี้ครอบครัวของ
น้ำฝน
สัมพลเด้
ผู้ใดเป็นหลักเนี่ยสำหรับครอบครัว
พ่อแม่เอื้อยแม่
นำกันเบิด
นำกันหมดช่วยๆกัน
พร้อมเพรียงกันเลยเนาะ
แม่น
ช่วยๆกันเฮ็ดช่วยกันหา
เอิ้นว่ายังสามัคคี
มื้อนี้หันมาเนาะเฮือนน้องเมื่อกี้มื้อนั้นไปหาอยู่เฮือนไปเกาะสัมภาษณ์มื้อตวิด
เพื่อนข่อยแล้วข่อยอยู่พุ่น
บ่เอออันนี้มาลิ้นเนาะ
แม่น
มีน้ำหลานสาวหลานสาวกลับมามื้อเดียว มื้อนี้มาส่งกันแล้วสารพลบ่ไปหับไปส่งเรา
บ่ได้ไปหา
บ่ได้ไปหับซ้ำมาเอง
อยากไปหับบ่
มีหยังมาฝากเอื้อยอยู่บ่
โอ้
ขนมปาน
ขนมป้านขายขนมป้านนำบ่
บ่ได้ขายซื้อมา
เออ
เป็นของฝากของต้อนเนาะ
โดย
ป๊าโธ่ ปีหนึ่งได้กลับจักเทื่อสรุปแล้วน้องมิกกี้
โอ้ก็นับบ่ถูกอยู่เด้อ
นับบ่ถูกคือเดือนหนึ่งได้สองเทื่อสามเทื่อ
เดือนหนึ่งบางเดือนก็บ่ได้มาเลยสินะเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อ
สาวน้ำฝนเคยไปเล่นบ่อยู่บ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียก
บ่เคย
น้ำฝนบ่เคยไปบ่
บ่
อยู่คนละที่
อยู่คนละที่กัน
อืม
คิดอยากไปเฮ็ดงานนำกันอยู่บ่
อืม
บ่
บ่เป็นหยังบ่มักขายหน้าร้านบ่นี่คือมักขายออนไลน์มื้อนี้
ออนไลน์เขาบ่มักขายหน้าร้าน
มื้อนี้เพิ่นจัดทางออนไลน์จัดทางหน้าร้านบ่สองระบบเลย
เจ้าน้ำฝนขายออนไลน์ในขายเกี่ยวยังไง
ขายบ่ทุกอย่าง
ขายหมดทุกอย่างเสื้อผ้าเกิบเครื่องสำอางโฟสมีหยังโฟสนี่บ่ได้สต็อกสินค้าบ่ของเจ้าบ่ได้สต็อก
บ่ได้สต็อกมีแต่
เอาหูมาโพสถ้ามีก็แพ็คส่งร้านแพ็คให้
แม่น
กินกำไรไปสบายๆเนาะ <coughs> ว้าสาวโสดก็ตอบแชทหนุ่มๆอยู่เลยตอนนี้แม่นบ่เฮ็ดหยัง
บ่ได้ตอบบ่ได้มีเมสเสจมา
โอ้โดยดีแล้ว
มีไปแชทมาเงียบเงียบอยู่
เงียบ
แม่นไปบอกเขาเจ้าว่า YouTube สิมาหลินนำนะมันจะมาถ่ายคลิปหลินนำก็บ่กล้าแชทมา
โดย
อย่าได้ออกรายการ <laughs> ว่ามื้อนี้มันหลินนำก็บ่มีหยังดอกมื้อนี้ก็มาทักทายกระเทินได้แวะมาบ่จักทางสิไปเฮาก็ได้
มากับมื้อแรกเลย
มื้อแรกเลยเห็นบ่
เออ
เออมาทักทายแล้วก่อนสิกลับตอนพ้นก็สิกลับแหละมามื้อเดียวจ้ะ
บ่
ซาเมกี้
เออจำเมื่อกี้นะโอ้ยลงกันแล้วบัดนี้
งามคือกันเนาะก็เลยเอิ้นชื่อบ่
โดย
ใส่เสื้อสีคล้ายกันอีก
แม่นนะ
ว้าคันมาหลายมื้อสิพาไปกินต้มเป็ดเยอะนี่
พาไปกินมื้อแลงก็ได้นะ
ฮะผู้ใดอยู่ทุ่งนาผู้ใด
แม่นทุ่งนาก็ไป
นาก็ไปบ่
เขาเบ่งได้พาไปเนาะ
แต่แค่นั้นว่ามีเป็ดมีไก่กิน
มีหั้นแหละเนาะอยู่ทุ่งนาน้องหลายหลายว่าซั่น
หน้าสาวเมื่อกี้บ่เป็นไกลลาย
นาผู้สาว
หรือว่าเป็นนาทิตอองบ่
เออนาไกลแล้ว
นาทิตออง
อยู่ไสนาเจ้าอยู่ไสอยู่พุ่นก็ไป
น้องแคนบ่ได้
ไป
ไปบ่
ไป
เอ๊ะอย่าเด
นาทิตอองเทิงปลาเทิงเป็ดเทิงไก่เต็มแบะก็มี
ห่านมีบ่
ห่านแท่งตัวใหญ่
ห่านตัวใหญ่บ่
มีฮอดไก่งวงเออ
อ๋อ
ไปได้สิลงป่า
ไปจวด
หืมไปบ่จวด
บ่าวติด
ไปสิโดดน้ำฮะ
บ่าวติดออง
โอ้ยันบ่พูยันบ่พูโดดลงน้ำยันบ่พูจม
เดี๋ยวให้สาวๆได้ไปงมหา
จมลงน้ำแห
อุ้ยตรงนี้ก็ไม่เจอตรงนี้ก็ไม่เจอ
ยันยังจะยันปิ้ง
บ่มีปีง
เมื่อกี้เด้
อุ้ยย่านที่กันได้จริง
ยันปิ้ง
คืออย่างมันคือ
หอยได้บ่ยันบ่
ปีงว่าบ่มีกระ
โอ้ยยันมันหนีบข่อยว่ายันหอยยันมันหนีบ โอ้ ย่านปิง
ปิงก็บ่มีปิงน้อย มีแต่ปิงโตใหญ่
โดย
ปิงน้อยชวนปิงเสียน ปิงใหญ่กันนะ
แม่น
ปิงขาวเลย
ย่านอยู่บ่ คือสิบ่ย่าน คันมันครบก็เอาออกให้ บ่ยาก
ย่านบ่บง
บงบ่ย่าน
เอ้า
บ่ย่านบง
คือกันเลย
สัตว์สิ่งที่ย่านนี่มีหยังแหน่
บ่ย่าน ย่านแต่ปิง
ย่านแต่ปิงตัวเดียวหั่น งูก็บ่ย่านบ่
งูสิงเด้อจ้ะ
จับต้มเลยแม่นบ่ งูสิง
บ่ได้ย่าน
กะปอมเปลี่ยนสี <laughs> บ่ย่านเฉยเนาะ กะปอมเปลี่ยนสี
ย่านแต่คนได้เปลี่ยนสี
<laughs>
ย่านแต่คนได้เปลี่ยนสี
ย่านแต่คนเปลี่ยนใจ บ่จักเว้าแบบนั้นเด้เมื่อกี้นี่แหละ เออ
หยอดใส่
ตลอด เป็นคนเปลี่ยนสีว่ะ เออ เมื่อกี้บ่เปลี่ยนดอกพี่น้อง เปลี่ยนแต่เสื้อซื่อ เปลี่ยนแต่เสื้อ
คันบ่เปลี่ยนได้สิหาว่าบ่อาบน้ำนะ
เออ คือใส่ตัวเก่าตัวเดิมว่ะ
โดย
น้องน้ำฝนคิดหยังบ่ เฮ็ดวอกเอ็กแวก
บ่ได้คิดหยังนะ บ่ได้คิดหยัง
เดี๋ยวคิดมาทางหลังกล้องก็แน่ บ่คิด
คิดในใจว่าบ่ได้เด้ สิอยากถ่ายคลิปเนาะ
เออ ดนแล้วเด้บ่
หรือว่าคิดอยากไปกินอะนะ ต้มไก่นาที่น้องบ่
บ่ อยากไปบ่
อยากไปอยู่
ไป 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 สะไปก็ไปแล้วเนาะ ก็ไปแล้ว โอกาสดีๆ ไป
เอาได้ มีโอกาสมื้อเดียวได้
โอกาสมื้อเดียวอีกแหละ
มื้ออื่นก็เมือปะแล้วได้
สำหรับสาวเมกกี้ก็สิเมือปะแล้วเนาะ
แล้วเมกกี้ก็สิเมืออีกแหละ
ไปตอนแลงนี่เป็นหยังซะเนาะ
ปะเลย
มื้อหน้าเด้ มื้อใดสิมาอีกอ่ะ
มื้อหน้าก็คือ
ต้องเบิ่งล่วงหน้า
ต้องเบิ่งก่อนเลย
เฮาต้องได้เตรียมกันไว้
โดย
เดี๋ยวไปบ่ชัวร์ไก่ออกป่าออกดงมาแล้วก็จับบ่ได้อีก
ฮ้องหาบ่สิมา
เออ เฮาต้องจับไว้แต่ตอนค่ำๆ แลงๆ นี่นะ
โดย
มื้อใดสิมาอีกก็นัดเด้อ
โดย
ตัวนี้ต้องว่าง ว่างบ่ ผู้นี้ใครอยู่ เพิ่นอยู่บ้าน
มื้อว่าง
น้ำฝนนี่นะ
มื้อบ่ว่างแหละ
โอ้
มื้อว่าง มื้อบ่ว่าง
อ๋อ แต่เครื่องหลายอีหลีเนาะ คิวมาพึบๆ แล้วจ้ะ ส่งของ เอาว่ามื้อนี้ถ่ายคลิปมาเล่นนำทางน้องๆ
โดย
ทีมงานเฮาพอบ่ทำนี่
โดย พอสมควร ไปเที่ยวทาง
พักผ่อนด้วย
พักผ่อนเนาะ
อยากจุกกินมะม่วง มะม่วงมันเป็น
สาวเมกกี้ สาวน้ำฝนพักผ่อน แล้วก็ใช้เวลาอยู่นำกันเนาะ โดนๆ มาพ้อกันเทื่อหนึ่ง ไปน้องกันนะ
โดย
เฮาก็รบกวนเวลาเพิ่นก็หลายแล้ว
โดย โดย
มีแต่ว่าทางทีมงานเฮาก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะ
โดย
ขอบใจเนาะที่เสียสละเวลามาโอ้ลมกับเฮา
โดย
แม่น พอได้อัปเดตให้ FC ได้เห็น
โดย
ห่างหายไปตั้งดน
แม่น
โดย
ก็ให้เพิ่นชมเนาะ สาวลาวสาวงามเฮา
มามื้อนี้แพ็คคู่ สองอ้ายน้อง
โดย โดย
เอาลาเด้อมื้อนี้เด้อ น้องน้ำฝนกับน้องเมกกี้
สบายดี
สบายดี
สบายดี